ก็มีรายงานข่าวมาจากการบินไทยจำกัดมหาชน แจ้งถึงปริมาณการผลิตและปริมาณการขนส่งในช่วง ห้า เดือนแรก คือระหว่างมกราคมถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงที่ไทยและทั่วโลกประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีจำนวนผู้โดยสารรวมทั้งสิ้นนะครับ สามล้านห้าแสนคน เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยตัวเลขผู้โดยสารจะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด ล้านคน ก็เกือบ แปด ล้าน ลดลงไป สี่จุดสี่เจ็ด ล้านคน หรือลดลงไปกว่า ห้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลดไปกว่าครึ่งอะ
อืม
ปริมาณการผลิตด้านผู้โดยสาร พบว่าลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีปริมาณการขนส่งผู้โดยสารลดลง ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นเส้นทางภายในประเทศลดลง ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอเชียลดลง หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลียลดลง สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และยุโรปลดลง สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ รายงานข่าวแจ้งถึงอัตราส่วนการบรรทุกผู้โดยสารหรือ Cabin Factor ในช่วง ห้า เดือนของปี หกสาม พบว่าเท่ากับ หกสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือลดลงไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้แบ่งออกเป็นอัตราบรรทุกเส้นทางภายในประเทศเท่ากับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก แปดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือลดลง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอเชียเท่ากับ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีก่อน หรือลดลง สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลียเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก แปดสิบเอ็ดจุดสอง ในปีก่อน หรือลดลง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงทุกทวีปนะฮะ และยุโรปก็เท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ในปีก่อน หรือลดลง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณการผลิตด้านพัสดุภัณฑ์ลดลงไป สี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ปริมาณขนส่งพัสดุภัณฑ์ลดลง สี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อัตราการขนส่งพัสดุภัณฑ์เท่ากับ ห้าสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็อย่างที่เรียนครับว่า
ค่ะ
สายการบินเนี่ยเป็นธุรกิจแรกๆที่ได้รับผลกระทบ อย่าไปไกลถึงขั้นว่าจะให้เครื่องบินกลับมาบินได้แบบเต็มศักยภาพ เต็มกำลังการบิน เอาแค่ว่าที่จอดอยู่กับพื้นเนี่ย ให้บินได้สักครึ่งหนึ่ง ให้ธุรกิจพอได้รันได้เนี่ยยังเป็นเรื่องยากนะครับ และเครื่องบินเนี่ยจะต้องอยู่บนฟ้าถึงจะทำเงินนะ
ค่ะ
ถ้าเครื่องบินจอดเมื่อไหร่แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะครับคุณผู้ชมครับ